สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องเราอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เพื่อนให้นะคะ ก็เป็นตอนที่แกะจากแพ็กเกจนะคะ ก็คือลงไปคลิปที่แล้วก็ไม่ได้แกะแพ็กเกจนะคะ ก็อันนี้คืออาบน้ำแล้วนะคะ มาดูตอนแกะแพ็กเกจกันเลยนะ ชิ้นแรกนี่เลย นี่คือแกะแพ็กเกจแล้วนะ ก็คือแบบ คือเราอยากแกะออกมาเล่นน่ะ ก็เลยกะว่าเอามารีวิวก่อนก็ได้แล้วค่อยเล่นนะ แต่พอมารีวิวก็เท่ากับว่าเราเล่น สโลว์มาก กลิ่นแบบช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตแบบกาแฟ ผมนุ่มมากเลยนี่นะ ก็คือ นี่นะ อันนี้จะเป็นปังปอนนะคะ ปังปอนคาปิมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ถ้ามืดต้องขออภัยนะ ชิ้นต่อไปเป็น ขวดนมก๊อปนะคะ นี่นะ อันนี้คือเราส่องไฟใส่อันนี้นะ แบบนี้เห็นปะ ขวดนมก๊อปนะคะ ก็ตรงนี้จะมีตำหนินะ เป็นตำหนินะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ชัดเจนเลยนะเนี่ย ก็คือเขาติดกาวมาให้เลยแข็งเนี่ยเห็นไหม ก็คือของก๊อปก็งานไม่สวยนะ ก็สวยอยู่แหละแต่ว่ามันไม่ค่อยดีค่ะเห็นปะ คือตำหนิชัดเลยอ่ะเนี่ย นี่คือส่องไฟแบบชัดๆเลยนะ นี่นะ นะคะ ก็ชัดเลยนะตำหนิ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย ก็ความสโลว์ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ2สกุชี่นะ นะคะความสโลว์ เหนียว ใครที่จะดูคลิปแกะก็มาดูคลิปนี้นะคะ นุ่มสโลว์มากๆเลย นุ่มสโลว์นะเนี่ย แบบสโลว์ทุกด้านเลยนะคะ แต่ตรงนี้สโลว์ที่สุดแล้ว ค่ะก็2ชิ้นนะคะก็จบไปแล้วนะก็ สำหรับใครที่อยากดูคลิปแกะนะคะจากคลิปที่แล้วก็มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะที่ด้านล่างตรงนี้ให้เราด้วยนะคะก็จะมี EP 3นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะโว้นุ่มสลูนุ่มสลู นุ่มสลูมากๆเลยนุ่มสลูนุ่ม นุ่ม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  นุ่ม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 